สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเวลาว่างๆนะครับ ก็จะมาสอนปั้นน้ำตาลอีกแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ตามหาคลิปปั้นน้ำตาลก็ให้ติดตามได้นะครับ เราก็จะมีลงให้เป็นระยะระยะตามที่ผมว่างนะครับ วันนี้จะมาสอนปั้นรูปกบเคโระนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงทำยากทำง่ายแค่ไหนมาดูกันได้นะครับ นะครับ เริ่มต้นก็น้ำตาลนะครับ ก็คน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 เหมือนเดิมนะครับ คน เสร็จแล้วก็ไม้นะครับ ไม้ แล้วก็หยิบสีขาวขึ้นมาก่อนพอได้สีขาวก็สีชมพูมา แล้วก็มาทำอย่างนี้นะครับทำให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จับบี้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็มือก็แป้งมันก็อย่าลืมนะครับ จับทำนี้นะครับทำเป็นประมาณเหมือนรูปหัวใจนี่ครับ ดึงขึ้นมา แล้วก็บีบเข้าหากันนะครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ กบเคโระนะครับ แต่งแต่งแต่งหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับกบเคโระแล้วก็มาใส่ตา นะครับใส่ตาพอดีผมใส่ตาสีเหลืองนะครับ ก็จะประมาณนี้ใส่ปากสีฟ้านะครับ ผมจะใส่ปากสีฟ้า ทำให้เป็นประมาณนี้นะครับ ปากกบเคโรก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะกลายเป็นปากกบเคโรแล้วก็ใส่จุดที่แก้มหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นกบเคโรแล้วนะครับ ก็จะได้กบเคโรแล้วนะครับ ก็สำหรับลูกศิษย์คนไหนที่กำลังหาคลิปอยู่ก็ลองมาติดตามดูค้นดูนะครับ ตอนนี้เรามีก็จะมีลงให้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็สำหรับคลิปกบเคโรก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ